ช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่าย นะครับในคลิปนี้นะครับจะมาเฉลยแบบฝึกหัด ห้าจุดเจ็ด หน้า สี่สิบ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นะครับเล่มที่สองเรื่อง ร้อยละ นะครับไปดูแบบฝึกหัด ห้าจุดเจ็ด กันเลย แสดงวิธีทำ นะครับข้อที่หนึ่งร้านค้า ประกาศลดราคาสินค้า สิบถึง สามสิบ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกระเป๋านะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้า แปดร้อย บาท ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ และกางเกง สองพันสองร้อย บาท ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงวิธีทำ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ข้อหนึ่งกางเกงยีน ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคากี่บาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดราคากี่บาท วิธีทำถ้าติดราคากางเกงหนึ่งร้อยบาทแสดงว่าลดราคาสามสิบบาทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยหนึ่งลดสามสิบ และถ้ากางเกงยีนหนึ่งบาท จะลดราคาเท่าไหร่ ได้อะไรครับ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบกับหนึ่ง ก็จะได้ว่าข้างบนขวา ส่วนด้วยข้างบนซ้าย นะครับก็จะเป็นสามสิบส่วนหนึ่งร้อย นะครับบนขวาส่วนด้วยบนซ้าย ก็จะเป็นสามสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อย ซึ่ง นะครับร้านค้านี้ไม่ได้ติดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับร้านค้าติดราคากางเกงยีน สองพันสองร้อย บาท จะลดราคาเท่าไหร่ก็เอา สองพันสองร้อย ไปคูณกับนะครับจำนวนที่เทียบกับ หนึ่งบาทก็คือสามสิบส่วนหนึ่งร้อยก็จะเป็น สองพันสองร้อย คูณ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ตัดทอนกันก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณยี่สิบสองเท่ากับ สองพันสองร้อย นะครับก็จะเหลือยี่สิบสองคูณสามสิบ ยี่สิบสองคูณสามสิบได้เท่าไหร่ครับ สามคูณยี่สิบสอง เป็นหกสิบหกนะครับก็เติมศูนย์เข้าไปข้างหลังหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นก็เท่ากับหกร้อยหกสิบบาทนะครับร้านค้าติดราคากางเกงยีน สองพันสองร้อย บาท ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับหกร้อยบาท ดังนั้นราคา ร้านค้าลดราคาหกร้อยหกสิบบาทข้อที่หนึ่งตอบหกร้อยหกสิบบาท ข้อสองหมวกลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าลดราคากี่บาท วิธีทำนะครับลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ถ้าไม่ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับก็จะได้ว่าติดราคาหมวกห้าร้อยยี่สิบบาท ลดราคานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยยี่สิบบาทก็คือสิบส่วนหนึ่งร้อย ของห้าร้อยยี่สิบก็คูณห้าร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ตัดทอนกัน สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย แล้วก็สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบคูณห้าสิบสองได้สองอ่ะห้าร้อย ยี่สิบนะครับก็จะเหลือหนึ่งคูณกับห้าสิบสองส่วนหนึ่ง หนึ่งคูณห้าสิบสองก็เท่ากับ ห้าสิบสอง นะครับเท่ากับห้าสิบสองบาทดังนั้นร้านค้า ลดราคาห้าบาท อ่ะห้าสิบสองบาท นะครับดังนั้นร้านค้า ลด ราคาห้าสิบสองข้อที่สองตอบห้าสิบสองบาท ข้อสาม กระเป๋าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท นะครับก็หาก่อนว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือลดไปกี่บาท นะครับและก็เอาจำนวนที่ลดราคาให้นะครับ มาลบออกจาก ราคาขาย นะครับก็จะเป็นจำนวนเงินที่ผู้ซื้อจะต้องจ่ายนะครับหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนว่าลดไปกี่บาทนะครับแล้วก็ลบออกก็จะเหลือจำนวนที่ต้องจ่ายเงิน วิธีทำนะครับถ้าติดราคากระเป๋าหนึ่งร้อยบาทขายราคา หนึ่งร้อยลบยี่สิบบาทนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าร้อยหนึ่งก็ลดยี่สิบบาทก็แสดงว่าขายแปดสิบบาท ถ้าติดราคากระเป๋า หนึ่งบาท นะครับก็จะขายราคาเท่าไหร่ครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับหนึ่งก็คือบนขวาส่วนด้วยบนซ้ายก็คือแปดสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับถ้าติดราคากระเป๋าหนึ่งบาทขายราคาแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยบาท ซึ่งร้านค้านะครับติดราคากระเป๋า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็ ต้องขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทคูณกับ นะครับ ที่เปรียบเทียบกับหนึ่งบาทก็คือแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยตามวิธีการของบัญญัติไตรยางศ์นะครับก็ตัดทอนกัน สิบ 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 สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบแปดเป็นแปดสิบ แล้วก็สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณกับแปดส่วนหนึ่ง นะครับแปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สี่ สามสิบสองกับตัวทดสี่ก็เป็นสามสิบ หก ใส่หกทดสาม แปด หนึ่งเป็นแปดกับตัวทดสามก็เป็นสิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด หก ศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบ นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดังนั้นผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับนี่คืออาศัยวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับโดยหาราคาขาย นะครับ เอาเปอร์เซ็นต์ออกโดยหาราคาขายนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับหนึ่งก่อนนะครับแล้วมาหาว่าถ้าตั้งราคาไว้เท่านี้ติดป้ายราคาไว้เท่านี้เมื่อขายในราคา ที่เปรียบเทียบกับหนึ่งแล้วจะออกมาเป็นเงินเท่าไหร่นะครับโดยไม่ได้คิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดราคาขายเลย ข้อที่สามจึงตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทข้อสี่รองเท้าลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท นะครับ วิธีทำนะครับกรณีไม่ใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้ว่า เอาส่วนที่ลดราคา มาคิดนะครับลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ติดราคารองเท้าแปดร้อยบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ติดไว้แปดร้อยเพราะนั้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดร้อยก็จะได้ว่านะครับลดราคาลดราคาก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดร้อยก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยคูณกับแปดร้อยนะครับตัดทอนกัน หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดเป็นแปดร้อยก็จะเหลือยี่สิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ครับแปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่นะครับแปด สอง สิบหกกับตัวทดสี่ก็เป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นก็เท่ากับสองร้อยพอดี นะครับ ดังนั้นผู้ซื้อต้องจ่ายเงินนะครับ ราคาขายติดไว้แปดร้อยนะครับลดให้สองร้อยก็คือแปดร้อยลบส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองร้อยบาท นะครับ แปดร้อยลบ สองร้อยก็จะเท่ากับ หกร้อยบาทนั่นเองนะครับก็จะได้ราคาที่ต้องซื้อที่ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินข้อที่สี่ตอบหกร้อยบาท ข้อสองร้านค้า A และร้านค้า B ติดราคากระเป๋าเดินทางซึ่งเป็นยี่ห้อและขนาดเดียวกันไว้ดังรูปนะครับร้านค้า A ร้าน ค้า A นะครับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้า B สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามร้านใดขายราคาถูกกว่าและถูกกว่ากันกี่บาท วิธีทำนะครับเราจะได้ว่าร้านค้า A ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ติดราคากระเป๋าไว้นะครับของร้าน A อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ห้าสิบ บาท ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่สิบ ส่วนร้อย นะครับของราคาขายก็คือ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น สี่สิบ ส่วนร้อยคูณ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัดทอนกัน สิบสี่เป็น สี่สิบ สิบ สิบเป็น หนึ่งร้อย สิบ หนึ่งเป็น สิบ สิบคูณห้าร้อยแปดสิบห้าเป็น ห้าพันแปด ร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเหลือสี่คูณ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับส่วนก็จะเหลือหนึ่ง สี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ แปด สามสิบสองกับตัวทดสองเป็นสามสิบสี่ใส่สี่ทดสามนะครับตัวนี้เป็นสี่ทดสาม สี่ ห้า ยี่สิบกับตัวทดสามก็เป็นยี่สิบสาม นะครับสอง สาม สี่ ศูนย์ ก็จะเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบ นี่คือลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาท ร้าน A ขายกระเป๋า ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันสามร้อยสี่สิบ เหลือ สามพันห้าร้อยสิบ บาท ร้าน B ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ซึ่งติดราคากระเป๋านะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทของร้าน B ลดราคานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ ส่วนร้อยของ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ตัดทอนกันเหมือนเดิมนะครับ สิบสาม เป็น สามสิบ สิบ สิบ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ สิบหนึ่ง เป็น สิบ สิบ คูณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือ สาม คูณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ส่วนก็เป็น หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด กับตัวทด หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบแปด นะครับ ใส่ แปด ทด สอง ห้า แปด สาม ห้า สิบห้า นะครับ ใส่ ห้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด กับตัวทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง เพราะนั้นมี ห้า มี แปด สาม สี่ สิบสอง กับตัวทด สอง ก็เป็น สิบสี่ ก็เป็น หนึ่ง สี่ แปด ห้า ยี่อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลดไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ไปดูว่าลด แล้วเหลือเท่าไหร่ ร้านค้า B ขายกระเป๋าราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ดังนั้นร้าน B ขายกระเป๋าราคาถูกกว่าร้าน A สามพันห้าร้อยสิบ ลบด้วย สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า บาท ร้าน B ขายถูกกว่าร้าน A อยู่ สี่สิบห้า บาท เพราะร้าน A ขาย สามพันห้าร้อยสิบ บาท ร้าน B ขาย สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คือ สองพันสามร้อยสี่สิบ ราคาขายลบด้วยส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อยสิบ บาท ราคาขาย สี่พัน เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออ่าก็ลดไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ขาย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลบอ่าตั้งราคาไว้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลบส่วนลด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหลืออยู่ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ซึ่งถูกกว่า สามพันห้าร้อยสิบ บาทอยู่ สี่สิบห้า บาท ตอบร้าน B ขายถูกกว่าร้าน A อยู่ สี่สิบห้า บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะมาลงในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ